สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาอธิบายข้อสอบ O-NET เรื่องสถิติและการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าครับ สมาชิกมีดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายมิตราพิมตีเลขที่สองครับ
สวัสดีครับผมนายพัชเชษฐ์ เหมือนทิพย์เลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอานนท์บัวคำเลขที่สิบครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปริพัฒน์ชัยพนิชเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
ต่อไปเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับ
ข้อที่หนึ่งแผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลซึ่งเป็นคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เปอร์เซ็นไทล์ที่เจ็ดสิบของข้อมูลชุดนี้เท่ากับกี่คะแนน หนึ่ง สามสิบห้าจุดสี่คะแนน สอง สามสิบหกคะแนน สาม สามสิบเจ็ดคะแนน สี่ สามสิบแปดคะแนน ห้า สามสิบเก้าจุดห้าคะแนน แล้วก็มาหา พี เจ็ดสิบ จากตำแหน่งนะครับ พี อาร์ เท่ากับ R คูณ N บวกหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย พี เจ็ดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ คูณสิบห้าบวกหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย พี เจ็ดสิบ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบ คูณสิบหกส่วนหนึ่งร้อย พี เจ็ดสิบ ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง ต่อไปเรามาหาส่วนต่างกันนะครับ ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง ผลต่างจะเท่ากับ หนึ่ง ต่อไป ระหว่าง สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสอง ผลต่างก็จะเท่ากับ ห้า ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ดจุดสอง ผลต่างก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ครับ ต่อไปเรามาหาผลต่างระหว่างค่านะครับ ผลต่างระหว่างค่าคือ ศูนย์จุดสอง คูณห้า ส่วนหนึ่ง ค่า เฮ้ยก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ต่อไปเราหาค่า ของ p เจ็ดสิบ เท่ากับ ค่าของ ตำแหน่ง ที่ สิบเอ็ด ก็คือ เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดก็ได้เท่ากับสามสิบเจ็ด ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็บวกส่วนต่างก็คือหนึ่งนะครับ เท่ากับ สามสิบเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับสามสิบแปด ข้อนี้จึงตอบข้อสี่ครับ
ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันนะครับ
ข้อสองนะคะ นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมีจำนวน ยี่สิบ คน เมื่อชั่งสัมภาระแต่ละคนรวมกันแล้วได้น้ำหนักเฉลี่ยของสัมภาระของทั้ง ยี่สิบ คนเป็นจำเป็น สามสิบจุดสี่ กิโลกรัม ต่อมามีนักท่องเที่ยวบางคนหยิบสัมภาระออกมาส่วนหนึ่ง พบว่าน้ำหนักเฉลี่ยใหม่ของสัมภาระทั้ง ยี่สิบ คนเป็น ยี่สิบเก้าจุดหก กิโลกรัม สัมภาระที่หยิบออกมาหนักกี่กิโลกรัม ช้อยที่หนึ่ง แปด กิโลกรัม สอง สิบหก กิโลกรัม สาม ยี่สิบห้า กิโลกรัม สี่ สามสิบ กิโลกรัม ห้า สามสิบสอง กิโลกรัม โจทย์ให้ n เท่ากับ ยี่สิบ x bar เท่ากับ สามสิบจุดสี่ หยิบสัมภาระ
ที่ท่าน
ละออก เท่ากับ a คือ แทนสมการนะคะ ก็ x bar เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดหก ยี่สิบเก้าจุดหก ก็คือ น้ำหนักเฉลี่ยใหม่ของสัมภาระทั้งหมดค่ะ ทีนี้ มาหาวิธีทำ ก็คือ x bar เดิม เท่ากับ สามสิบจุดสี่ ก็คือ จาก x bar เดิม เท่ากับ ซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ส่วน ด้วย n ก็จะได้ สามสิบ จุดสี่ เท่ากับ ซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ส่วน ยี่สิบ กับ สามสิบจุดสี่ เท่า สามสิบจุดสี่ คูณด้วยคูณกับ ยี่สิบ ก็จะได้ผลรวม เป็นซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ก็จะได้ หกร้อยแปด เท่ากับผลรวมซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi หกร้อยแปด มาจาก สามสิบจุดสี่ คูณกับ ยี่สิบ ค่ะ จะมา x bar ใหม่นะคะ x bar ใหม่ จะเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดหก จาก x bar ใหม่ เท่ากับซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ลบ a ส่วน n จะได้ ยี่สิบเก้าจุดหก เท่ากับซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ลบ a ส่วน ยี่สิบ แล้วก็จะเอา ยี่สิบเก้าจุดหก มาคูณกับ ยี่สิบ เท่ากับ ผลรวมก็คือซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ลบด้วย a ก็จะได้เอา ยี่สิบเก้าจุดหก มาคูณกับ ยี่สิบ ก็จะได้ ห้าร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ลบ a ค่ะ ก็จะมาแทน แทนสมการนะคะ ก็คือซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi เท่ากับ หกร้อยแปด ในสมการ ใหม่ค่ะ ก็จะได้ ห้าร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับ หกร้อยแปด ลบ a ก็จะได้ ห้าร้อยเก้าสิบสอง บวก a เท่ากับ หกร้อยแปด a ก็จะเท่ากับ หกร้อยแปด ลบ ห้าร้อยเก้าสิบสอง a เท่ากับ สิบหก คือ สัมภาระ ที่หยิบออก หนัก ทั้งหมด สิบหก กิโลกรัมค่ะ ข้อนี้
ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันนะครับ
ข้อที่สาม ข้อมูลชุดหนึ่งมีสิบจำนวน ประกอบด้วย x หนึ่ง x สอง x สาม ไปเรื่อยๆจนถึง x สิบ โดยที่ xi เท่ากับ i เมื่อ i เป็นจำนวนคี่ สอง i บวกสอง เมื่อ i เป็นจำนวนคู่ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใด หนึ่ง ห้า สอง ห้าจุดห้า สาม เจ็ด สี่ แปด ห้า เก้าจุดห้า โจทย์ให้ โจทย์ ให้ โจทย์กำหนดให้ว่า หนึ่ง มี สิบ ข้อมูล สอง xi เท่ากับ i และ i เป็นคี่ สอง i บวกสอง i เป็นคู่ ถามถึงมัธยฐานนะครับ แล้วก็มาหา หา x หนึ่ง ถึง x สิบ ก็จะได้ x หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง x สอง เท่ากับ สองคูณสอง บวกสอง เท่ากับหก x สาม เท่ากับสาม x สี่ เท่ากับสองคูณสี่ บวกสอง เท่ากับสิบ x ห้า เท่ากับห้า x หก เท่ากับสองคูณหก บวกสอง เท่ากับสิบสี่ x เจ็ด เท่ากับเจ็ด x แปด เท่ากับสองคูณแปด บวกสอง เท่ากับสิบแปด แล้วก็เรียงเสร็จก็จะได้ข้อมูลดังนี้นะครับ ข้อมูลก็จะมี มีสิบข้อมูล ก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สิบ สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบสอง ดังนั้น มัธยฐาน เท่ากับ เจ็ด บวกเก้า ส่วนสอง เท่ากับสิบหก ส่วนสอง เท่ากับ แปด ข้อนี้จึงตอบข้อสี่ครับ
ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันนะครับ
ข้อที่สี่นะครับ ตารางแสดงความยาวรอบอกและสีเสื้อของนักแสดงห้าคน นักแสดงคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ความยาวรอบอกนิ้ว สามสิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบ สามสิบหก สามสิบแปด สีเสื้อ สีแดง สีชมพู สีแดง สีม่วง สีแดง พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของความยาวรอบอกคือ สามสิบแปด นิ้ว ขอไข่ มัธยฐานเป็นค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลสีเสื้อได้ คอควาย ฐานนิยมเป็นค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลความยาวรอบอกได้ จากข้อความกอไก่ ขอไข่ และคอควายข้างต้นข้อใดถูกต้อง แล้วก็จะมาดูจะมาดูกอไก่นะครับ กอไก่ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของความยาวรอบอก รอบอก คือ สามสิบแปด นิ้ว แล้วก็แทนค่านะครับ จาก x bar เท่ากับ ซิกมา i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ส่วน n จะได้ x bar เท่ากับ สามสิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบ สามสิบหก สามสิบแปด แล้วก็เอา มาหารห้าครับ ก็จะได้ x bar เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วนห้า เท่ากับสามสิบแปด ข้อมูลนี้จึงถูกครับ ข้อสองนะครับ คือมัธยฐานค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลสีเสื้อได้ ขอไข่ผิดนะครับ ที่ไม่ใช่ เพราะว่ามัธยฐาน นั้นไม่มีข้อมูลที่โดดไปไกลจากข้อมูลอื่นครับสำหรับข้อนี้จึงผิดครับ คอควายฐานนิยมเป็นค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลความยาวรอบอกได้ ซึ่งคอควายก็ผิดครับ เพราะว่าฐานนิยม ไม่เหมาะสมกับข้อนี้ เพราะว่าไม่มีข้อมูลที่ซ้ำกันครับ ข้อนี้จึงตอบข้อหนึ่งครับ
ต่อไปเรามาดูข้อที่ห้ากันนะครับ
ข้อที่ห้า ข้อมูลกลุ่มตัวอย่างชุดหนึ่งมีห้าจำนวน ห้าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมเป็นหก มัธยฐานเป็นแปด พิสัยเป็นสิบ และค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นสิบ แล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใด หนึ่ง รูทห้า สอง รูทยี่สิบสอง สาม สาม รูทสอง สี่ สอง ห้า ห้า โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนด ให้ มีกลุ่มตัวอย่าง สอง n เท่ากับห้า ก็คือ ข้อมูลกลุ่มตัวอย่าง นี่ สาม ฐานนิยม เท่ากับหก คือนี่ สี่ มัธยฐาน มัธยฐานเท่ากับแปด ก็คือตรงนี้ ห้า คือพิสัย เท่ากับสิบ คือตรงนี้ หก คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เท่ากับสิบ ต่อไป เรามาหา ห้าข้อมูลนะครับ กำหนดให้ ห้าข้อมูล เป็น A B C D แล้วก็ E ครับ มัธยฐาน มัธยฐาน เท่ากับ แปด ก็จะได้ A B แปด แล้วก็ D แล้วก็ E ครับ ที่เป็นแปดเพราะว่า แปด เป็นค่ากลางของข้อมูลครับ ต่อไปฐานนิยม ฐานนิยมเท่ากับหก ก็จะได้ หก หก แปด B ก็ E ต่อไปพิสัย เท่ากับสิบ จะได้ หก หก แปด D แล้วก็สิบหก สิบหก มาจาก x max ลบ x min ก็คือค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุด เท่ากับสิบ e ลบหก เท่ากับสิบ e เท่ากับสิบบวกหก e จะเท่ากับสิบหกครับ ต่อไปเรามาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต จะเท่ากับสิบ จาก x bar เท่ากับซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ xi จะได้สิบเท่ากับหกบวกหกบวกแปดบวก d บวกสิบหก สิบคูณห้าเท่ากับสามสิบหกบวก d ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ มาจาก สิบ คูณ ห้า ได้ ห้าสิบ นะครับ ลบ สามสิบหก เท่ากับ d สิบสี่ เท่ากับ d ก็จะได้ หก หก แปด สิบสี่ สิบหก ต่อไปเรามาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็แทนด้วยสูตรเลยครับจาก เอส ดี root sigma i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ x ลบ x bar ส่วน n ลบหนึ่ง จะเท่ากับ หก ลบสิบ ยกกำลังสอง บวก หก ลบสิบ ยกกำลังสอง บวก แปด ลบสิบ ยกกำลังสอง บวก สิบสี่ ลบสิบ ยกกำลังสอง แล้วก็บวก สิบหก ลบสิบ ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ สิบหก บวก สิบหก บวก สี่ บวก สิบหก บวก สามสิบหก ส่วน สี่ จะได้สามเอาได้แปดสิบแปด หารสี่ จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ข้อนี้จึงตอบข้อสองครับ ข้อสองครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์เรื่องสถิติและการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ พวกผมกลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ